สาธุตาไข่ขอให้เข้าสามตัวตรงนะคะ ขอให้เข้าสามตัวตรงลูกขอ บนบานศาลกล่าวให้ตาไข่ช่วยด้วย วันนี้ลูกจุดธูปของตาไข่แล้วลูกถูกลูกจะไปแก้บนที่วัด โปรยฝน ที่ คลองคลองสิบห้านะคะ ขอให้ตาไข่ช่วยด้วย ให้ออกสามตัวตรงนะตาไข่นะให้เจ๋งๆเลยนะคะ ให้สมคำล่ำลือของเขาชาวบ้านคุยกัน จุดทีไรได้ทุกที ขอให้ตาไข่ช่วยในวันที่สิบหกสิงหานี้ ให้ออกมาสามตัวตรงเลย สาธุ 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 ตอนนี้ออกมาแล้ว ศูนย์นะคะ ศูนย์ออกมาแล้ว ศูนย์โผล่มาแล้วตัวที่สองไม่ทราบว่าตัวไหนนะคะ มองไม่ชัดมองไม่ชัดตาไข่เอ้ยชัดๆหน่อยนะคะ ชัดๆหน่อยค่ะ ตาไข่นี่ของแท้นะคะเช่ามาจากอ่า ภาคใต้นะคะ นี่ของแท้เลย ตาไข่ช่วยด้วยนะคะ ตัวที่สองน่าจะเป็นหกนะเพื่อนน่าจะเป็นหกค่ะ ออกมาแล้วนะคะเป็นหกเป็นหก ศูนย์หกมาแล้ว รอลุ้นอีกตัวหนึ่งนะคะรอลุ้นอีกตัวหนึ่ง
น้องก็มาดู
ตัวที่สามกำลังมานะเพื่อนๆตัวที่สามกำลังมานะคะ ตัวที่สามกำลังโผล่แล้ว เลขอะไรลุ้นลุ้นศูนย์หกแล้วศูนย์หก เก้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นหัวแล้ว ศูนย์หกเก้าหรือว่าศูนย์หกแปด เป็นกลมๆแล้วเพื่อนๆ เป็นกลมๆแล้วนะคะ เอาเจ๋งๆเลยนะตาไข่ เจ๋งๆเลยนะคะ อ้าว หัวขึ้นมาหน่อยๆดูแล้วเป็นเลขอะไรหรือ เออน่าจะเป็นเลขสอง โอ้ออกมาแล้วเพื่อนๆศูนย์หกสองนะคะ ศูนย์หกสอง ศูนย์หกศูนย์หกสองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทียบกับ กำลังวันกำลัง ผลที่การออกมาที่ผ่านมาเนาะ วันที่สิบหกเดือนแปดเนี่ย เขาเคยออกหรือยังเดี๋ยวเราจะนำไปเทียบดูนะคะ ไปเลยค่ะนำไปเทียบการทำปลาตะเพียนนะ ทีนี้เราก็ คัดออกมาก็โอ้เพื่อนๆ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามันต้องอย่างนี้ สี่ สี่ห้ามันต้องเป็นหก อันนี้ต้องเป็นเจ็ดทำแปด มันเป็นเก้าโอ้ยทำผิดทำผิดเอาใหม่นะคะ อ่าสี่อ่า สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่ง ทีนี้เราก็ ล้วงออกมานะคะก็จะได้สี่ ห้า เอ้ยสี่หกสี่หก สี่หกแปด สี่หกแปด หนึ่งสาม สี่ หก แปด ศูนย์ หกแปดศูนย์นะคะ ทีนี้เราก็จะมา ทำล็อกสั้นอีก ล็อกสั้นนะคะ ก็จะได้ห้าเอ้ยอันนี้ หกหก หก หก หนึ่ง สี่ แปด หกหนึ่งสี่แปด ก็จะมีแปดนะคะงวดหน้ามีแปดนะคะ ทีนี้เราก็จะจับคู่เนาะ จับคู่แปดหก แปดหนึ่ง แปดสี่ นะคะ ได้สามหางนะคะเพื่อน แปดหก แปดหนึ่งแปดสี่ รอ งวดวันที่สิบ หกสิงหาคม สองห้า หกห้า อันนี้ มี เข้าเป้าอยู่ หก หกแปด หกสี่หกเอหกแปดหกแปดหนึ่ง อันนี้ก็รอก่อนนะคะ ได้สามหางเพื่อนๆแม่อองทำ ล็อกงวดนี้ นะคะ อันนี้เขียนให้เพื่อนๆดูลอกออกมาเลย ลอกออกมาเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นไปได้นะคะเขาจะออกอย่างนี้ งวดวันที่สิบหก ค่ะเห็นไหมคะ ทำเสร็จแล้วแอดทำเสร็จแล้ว อันนี้ ทำล็อกแค่สองตัวให้นะคะสองตัวลองไป ซื้อกันดูก่อนรัฐบาล เน้นที่แปดหนึ่งนะคะเน้นที่แปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสี่ แปดหนึ่งกับแปดสี่แปดสี่ตัวรองนะคะ แปดสี่ตัวรองแปดสี่กับแปดหกตัวรองตัวเน้นแปดหนึ่งนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกสิงหาเนาะ นี่ แล้วก็จุดธูปได้นะคะจุดธูปตะไคร่ได้ ศูนย์หกสองเนาะจัดชุดให้หางเดียวเลยศูนย์หกสองแล้วก็หกสองศูนย์สองหกศูนย์เนาะ ไปลองเสี่ยงดูค่ะรัฐบาลค่ะ รัฐบาลนะคะ ทางเราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะ เสี่ยงรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็ ลองไปเสี่ยงซื้อดูนะคะ ส่วนมากก็จะทำไม่ค่อยพลาดนะคะงวดนี้ไม่รู้จะพลาดหรือไม่พลาดเนาะ มันไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยออกตัวไหนเนาะ แอดเองยังไม่รู้เลยถ้ารู้ก็ซื้อหางเดียวนะคะ เป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะบอกแนวทางเซียนท่านไหนก็โทรมาได้นะคะโทรมาหาแอดได้เบอร์โทรก็ทิ้งไว้ให้นะคะ แล้วก็ มาดูมาเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีเลข ใกล้ๆวันออกจะสรุปเน้นให้อีกนะคะ แต่เลขจะไม่หลายหางนะคะส่วนมากจะเข้านะคะส่วนมากจะเข้าค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ แค่นี้เนาะเพราะว่า ก็ได้มาแค่นี้ก็ทำให้ดูอันนี้ล็อกปลาตะเพียนแม่อองทำ นะคะ อยากจะแบ่งปันค่ะแบ่งปันแนวทางค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนเดี๋ยว ได้ตัวใหม่หรือว่าฝันจะมาเน้นให้อีกทีนึง สวัสดีค่ะ